สวัสดีด้วยค่ะพี่น้องพบพอพี่น้องทั้งช่องฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อยค่ะพี่น้องค่ะหยิบยกประเด็นดังที่สังคมสนใจเอามาวิเคราะห์มาวิจารณ์มานำเสนอมาขยาย ตามสไตล์มาดามหน่อยแล้วค่ะพี่น้องค่ะวันนี้ขออนุญาตหยิบยกในโพสต์ในคลิปในการไลฟ์สดของน้าแต่ก็แล้วกัน เพราะว่ามันเป็นข่าวฮือฮาว่าไก่เป็ดตายนั่นแหละค่ะพี่น้องขาของน้าแต่แล้วก็มีการทำคลิปมีการโพสต์มีการไลฟ์สดลงในทางสื่อของน้าแต่เองไม่ว่าจะเป็นช่องอื่นเองก็มีการทำคลิปอยู่ก็เป็นการฮือฮากันแหละค่ะพี่น้องขาแต่มันอยู่ที่ว่าตามที่มาดามหน่อยขึ้นหัวข้อบอกว่าเล่นแรงไปไหมเป็ดไก่ตายใครทำโทษปอบหรือเปล่านั่นแหละค่ะพี่น้องขาหลังจากที่เกิดปัญหามาน้าแต่ก็มีการขึ้นหัวข้อเล่นแรงไปไหมนั่นแหละค่ะมาดามหน่อยก็เลยขออนุญาตหยิบยกแล้วก็ล่าสุดเนี่ยน้าแต่ก็มีการทำคลิปออกมาทำการไลฟ์สดออกมาในการที่สื่อออกมาทางโซเชียลนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะบอกว่าความปลอดภัยยังมีอยู่ไหมในชีวิตนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะมันก็เป็นการที่คนที่ได้รับชมรับฟังอย่างพวกเรานี่ก็น่าสงสัยสงสัยตามแหละค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าก่อนหน้านั้นมันเป็นเรื่องราวกันระหว่างคือตอนนี้มันก็มีมีปัญหาเรื่องราวระหว่างพี่น้องด้วยกันเองมากะมีการแขวะกันกัดกันสาดกันโคลนกันแฉประมาณนั้นมีการขู่กันประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องค่ะตามที่เราตามเรื่องราวแล้วก็จะมีคนอื่นเข้ามาพัวพันด่าคนคนนั้นด่าคนนี้คนนี้ด่าไปมามาดามหน่อยก็ยังถือว่าเป็นการปกติที่คน แสดงความคิดเห็นที่อาจจะรุนแรงไปนิดนึงในความคิดเห็นที่ไม่ไม่ไม่ตรงกันอย่างที่ว่าอันนั้นเราก็คือเป็นส่วนของโซเชียลไปอย่างที่ว่าล่ะค่ะพี่น้องขาขณะเดียวกันก็คือมันเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนหน้านั้นมันก็จะมีส่วนของผู้สูญเสียก็คือแม่สาวิตรีเองก็คือวัวตายนั่นแหละค่ะพี่น้องขาก็คือกรมปศุสัตว์ออกมาก็ยังหาสาเหตุไม่เจอรู้แค่ว่าโอเคมันมันมีการน่าจะกินใบมันแล้วก็ทำให้ใบมันนั้นอ่ะเป็นการมีตัวยาชนิดหนึ่งที่ทำให้เขาทำให้วัวตายนั่นแหละค่ะพี่น้องขามันก็เป็นเหตุการณ์ที่ ช่วงนั้นเราก็มีการกระพือหึงว่าเอ๊ะมันเกิดจากอะไรยังไงมีใครแกล้งมีใครทำหรือว่ามีใครปองร้ายอะไรยังไงหรือเปล่าประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องคะสังคมส่วนหนึ่งก็มีการบอกแม่สาวิตรีบอกว่าให้มีการแจ้งความให้ระมัดระวัง ในการมีชีวิตอยู่ใช้ชีวิตอย่างที่ว่าแหละค่ะพี่น้องคะนั่นคือเป็นเรื่องที่ ก่อนหน้านั้นเนาะพี่น้องเนาะแล้วต่อมาค่ะเมื่อเมื่อวานมันก็มีเหตุการณ์ของน้าแต่คราวนี้ของน้าแต่นี่เขาก็บอกว่าก่อนหน้านั้นมันก็พอมีบ้างแหละที่ไก่ตายเป็ดตายอย่างที่ว่าแต่วันนี้มันเหมือนกับว่าเอ๊ะทำไมมันเยอะเกินไปมันเยอะมากไปหรือเปล่าหรือบางทีก็ ส่วนที่มันตายนี่มันอาจจะตายอยู่ในซอกในซอกในหลืบอาจจะยังมองไม่เห็นแต่ส่วนที่มองเห็นเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิบตัวได้แล้วค่ะพี่น้องคะตามที่น้าแต่พูดนะคะเราก็ติดตามดูเมื่อวานก็เป็นการที่คิดตามคิดได้นะคะแต่แต่น้าแต่ขึ้นหัวข้อแรงไปเล่นแรงไปไหมนั่นก็คือสิ่งที่น้าแต่สื่อออกมาทางสาธารณะหรือไม่ก็เมื่อเช้าก็บอกว่าความปลอดภัยยังมีอยู่ไหมในชีวิตประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องคะมันมันก็ทำให้สังคมมองไปว่าเอ๊ะเขาจะเกี่ยวกับการที่ขัดแย้งกันเกี่ยวกับคนอื่นไปแอบทำหรือคนอื่นไปปองร้ายหรือคนอื่นไปทำให้ ชีวิตมีปัญหาอะไรหรือเปล่าเพราะในเรื่องนี้หรือเปล่าหรือเรื่องขัดแย้งกันอะไรหรือเปล่าประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องค่ะมันก็สามารถที่ตีความหมายตีความหมายของณแตที่พูดออกว่าเล่นแรงไปไหมอย่างเช่นคำในในโพสต์แรกเอ้ยในในการทำ ในการทำคลิปทำไลฟ์สดของณแตออกมาบอกว่าเล่นแรงไปไหมนั่นก็คือสิ่งที่ จากการตายของเป็ดไก่แล้วณแตก็จะมองว่าถ้าถ้าขึ้นแบบนี้ก็น่าจะมีความหมายว่ามีคนทำมีคนแกล้งมีคน ทำให้ เป็ดไก่ตายอย่างนี้หรือเปล่ามันน่าจะเป็นแบบนั้นเพราะว่าถ้าเราแปลจริงๆก็คือณแตจะเพ่งเล็งไปตรงนั้นหรือเปล่าแล้วก็ตอนนี้ตอนเช้านี้ณแตก็มีความปลอดภัยยังอยู่ไหมในชีวิตนั่นก็คือสิ่งที่เขาเขาขึ้นหัวข้อเขาพาดหัวข่าวเขาพูดในทำนองที่ถ้าเราไปติดตามดูจริงๆแล้วนี่มันก็เหมือนกับว่าเอ๊ะณแตโดนใครทำหรือเปล่าเหตุการณ์นี้มันเกิดจากอะไรมีใครแกล้งมีวางหมากหรือบางกระแสสังคมก็ยังมองว่าหรือว่าสร้างกระแสตัวเองหรือ ทำอะไรเกิดขึ้นเพราะว่ามันก็มีหลายกระแสที่ตามมาแหละกับพี่น้องขาบางคนก็บอกว่าเป็นการสร้างสถานการณ์ขึ้นมาเพื่อที่จะ discredit ฝั่งหนึ่งหรือเปล่าหรือจะต้องการที่จะเรียกเรตติ้งหรือต้องการที่จะให้ผู้คนเห็นใจหรือต้องการที่จะโยนความผิดให้ใครหรือเปล่านั่นคือสังคมอีกฝั่งหนึ่งกับพี่น้องค่ะแต่อีกฝั่งหนึ่งเราก็มองว่าเอ๊ะทำไมถึงก่อนหน้านั้นก็วัวแม่น้องเสียก็มีการอันนี้อยู่แต่พอตอนนี้พอณแตเจออะไรยังไงเนี่ยมันก็มันก็สามารถที่จะมองได้หลายอย่างอย่างที่ว่านะครับพี่น้องคะคนที่ติดตามอยู่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเป็นเพราะอะไรเป็นการแกล้งกันเป็นการเอาคืนเป็นการนู่นการนี่อะไรยังไงหรือเปล่านั่นแหละค่ะพี่น้องคะมันก็คงจะไม่จบง่ายๆเพราะเหตุการณ์นี้อย่างที่ณแตพูดก็คือเล่นแรงไปไหมหรือไม่ก็ความปลอดภัยยังมีไหมในชีวิตยังมีอยู่ไหมในชีวิตประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องคะมาดามหน่อยมองว่ามันจะคงจะไม่จบง่ายๆคงจะมีอะไรที่เกิดขึ้นมากมายกว่านี้อยู่ฉะนั้นก็คือสิ่งที่ณแตพูดมันก็เป็นในๆแล้วคราวนี้ก็คือหรือว่าเหตุการณ์นี้คำว่าโทษปอบปอบคือใครล่ะคะปอบปอบคือใครใครเป็นผู้ทำที่เพ่งเล็งนี่เกิดจากใครอะไรยังไงเราก็รอดูกันกับพี่น้องคะว่าสิ่งที่ณแตพูดสิ่งที่ณแตเผยสิ่งที่นี่มันจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าหรือหมายถึงใครหมายถึงคนอื่นหรือกระพือหึมอะไรยังไงหรือเปล่าจุดประสงค์อะไรยังไงหรือเปล่าประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องคะเพราะว่าถ้าจะพูดตามความเป็นจริงถ้าจะพูดตามจริงไก่เป็ดตายเนี่ยบ้านเรามันก็เจอกันเยอะแยะมากมายแหละค่ะพี่น้องคะถ้าจะพูดมองกลางๆบ้านเราก็มีการอย่างที่คนเลี้ยงกงเลี้ยงไก่เป็นชาวบ้านธรรมดานี่มันก็มีบางช่วงอย่างที่บ้านเราเรียกไก่ตายห่านั่นแหละค่ะพี่น้องคะนั่นก็คือสิ่งที่บางทีมันจะเกิดตรงนั้นหรือเปล่าหรือมันจะมีอะไรหรือบางบางทีมันก็จะมีงูเข้ามาแบบนี้ไงครับพี่น้องคะแต่คราวนี้พอดีเรื่องมันเป็นเรื่องราวอยู่แบบนี้มันก็ถูกโยงกันว่ามีการโดนกลั่นแกล้งมีการโน่นการนี่ถึงกับขั้นโอ้ในชีวิตไม่ปลอดภัยหรือเล่นแรงไปไหมอะไรยังไงก็หมายถึงใครอะไรยังไงเป็นการที่จะ เหมือนกับว่าสร้างกระแสขึ้นมาเพื่อที่จะให้ดึงดูดไปตรงฝั่งไหนฝั่งไหนอะไรยังไงหรือเปล่ามันก็สามารถมองได้ค่ะพี่น้องคะมองได้หลายทางว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นของณแตวันนั้นมันเป็นเมื่อวานมันเป็นเพราะอะไรยังไงก็ตามดูกันค่ะพี่น้องคะแต่ในสิ่งนี้มาดามหน่อยก็ยังมองว่า มันก็คงไม่ใช่จะเรื่อง ถ้าให้มาดามหน่อยมองมาดามหน่อยก็จะมองว่ามันไม่ใช่เรื่องที่จะบอกว่ามีใครกันกลั่นแกล้งหรือใครทำหรือเอาคืนหรือคนนั้นแกล้งคนนี้หรืออะไรยังไง หรือใครมาทำกูวะประมาณนั้นมาดามหน่อยไม่ได้มองตรงนั้นนะพี่น้องนะเพราะว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาที่ ชาวบ้านเราถ้ามีการตายของเป็ดของไก่อะไรพวกนี้บางทีมันก็เป็นปกติอยู่นะ มันไม่ได้มีอะไรมากมาย แต่เป็นเพราะว่ากระพือหืมข่าวขึ้นมา มันก็เลยทำให้เป็นว่า เอไก่เห็นตีนงูงูเห็นลูกไก่คนนั้นก็กลัวกลัวกูกลัวมึงมึงกลัวกูอะไรประมาณนั้นหรือเปล่าคะพี่น้องคะอันนี้คือรอดู ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเดี๋ยวอะไรยังไงเดี๋ยวเราไป ติดตามสถานการณ์ต่อไปค่ะพี่น้องคะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามสวัสดีค่ะ